สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ ช่วงนี้ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับผม วันนี้เลยจะมารีวิวตู้บลูทูธตัวนี้ให้เพื่อนๆดู ว่าตู้ใบนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาเป็นแนวทางไปทำ ราคาไม่แพงครับ ทั้งชุดแค่ประมาณ เอ่อ สองพัน กว่าบาทครับ นี่ครับ ความสวย บางคนอาจจะชอบเพจไฟนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลย ก็เลยใช้เพจแบบนี้ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังงี้ครับ อ่า ตัวดอกซับนะครับ ตัวดอกซับก็คือเป็นดอกซับของ Apple สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว ตัวรุ่น รุ่นของแท้นะ เป็นตัวรุ่นก๊อป พูดถึงดอกซับอะ แล้วก็ส่วนดอกเสียงกลางก็คือดอกสามนิ้ว ดอกสามนิ้วตัวนี้เป็นดอกของ เอ่อ เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ อ่า น่าจะเป็นยี่ห้อ T Audio ครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด สามนิ้วนะ ส่วนอันนี้เป็นของ เอช เค สองนิ้วครับ ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ ส่วน อ่า ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด อันนี้เป็นเช็คแบตเตอรี่ครับ อันนี้เป็นชาร์จ แล้วก็อันนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ครับผม ส่วนแอมป์เนี่ยผมใช้เป็น Tb21 นะ ตัวนี้เป็น Tb21 ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนแบตผมจะใช้เป็นแบต หกพัน มิลลิแอมป์ครับผม หรือว่า หก เอ นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลัง นี่ครับ สวยงามครับผม แล้วแต่คนชอบครับ ใครชอบสีไหนก็หุ้มหนังเอาเลย อันนี้ผมหุ้มเองนะ ค่าตัวของตู้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับ ผมจำไม่ได้ว่า สี่ร้อย เท่าไหร่ จำได้ว่า สี่ร้อย กว่าบาท แล้วก็ค่าหนังก็ประมาณร้อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสัก เอ่อ สองพันห้าถึงสองพันเจ็ด สองพันแปด ประมาณนี้ครับ รวมทั้ง ทั้งหมดเลย สวยงามครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะลองมาเทสเสียงดู แต่ผมจะเปิดเป็นครึ่งหมดนะ เปิดเครื่องดูปุ๊บ อันนี้เป็นเช็คแบตนะ นี่ อันนี้เป็นเช็คเช็คแบตครับ อ่ะ ผมจะเอาไว้ครึ่งหมดเลยนะ
A U X mode. Bluetooth mode.
อันนี้ครึ่งครึ่งนะครับ
D J S R dot com. You are listening to D J C Remix.
อ่าลองเป็นเพลงลูกทุ่งดูครับ เสียงแน่นมากนะครับ อันนี้คือดอก สี่จุดห้า นะ อันนี้คือครึ่งทั้งหมดเลยนะ
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารู้ค่าของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ
แหลมครับ
หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน
เบสครับ
ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า
นี่ครับ
ตะวันสาดแสงส่องไป ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน เพื่อขวัญใจคนขายแรง มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟันเพื่อขวัญใจ คนขายแรง
โอเคครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับผมนะ ผมชอบมากอะ ผมชอบเสียงแบบนี้ ผมไม่คิดว่าดอก Apple สี่จุดห้า มันจะเสียงดังขนาดนี้นะ
ครบ คุ้ม จบ ป้องกันฟันผุสะอาด สดชื่น ใช้ได้ทุกวัน ลองเลย D J S R dot com. You are listening to D J C Remix.
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ทำคลิปนานครับ เกือบสองปี งานยุ่งครับผม